รู้แรดมันจะใช่หรือเปล่านะ อันนี้คือเอา เอางานศิลปะมาทำคอนเทนต์นั่นเพื่อนนะ <coughs> จับงานศิลปะทำคอนเทนต์นะนะ ให้แหวกแนวจากคนอื่นเขามั่งอะนะ ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปความรู้ใช่ไหมใช้เยอะใช้เยอะการสร้างที่เราอยากคลิปเรียวเนี่ยเอาที่บันเทิงบ้างนะ เอาแนวศิลปะมั่งดีกว่า เนาะ ดูกันว่างานศิลปะออกแบบการออกแบบแล้วกัน <laughs> ภาพรวม <coughs> ออกแบบไม่คืนนะว่าร่างไม่คืนนะเช้าตีห้าครึ่งเนี่ยที่ผมมาวาดเนี่ย มาลงลงเส้นลงอะไรนะ <coughs> ก็วาดอะไรนะวาดมั่วไปนั้นเพื่อนนะ ไม่มีอะไรมากหรอก ว่าตามจินตนาการเอาเลย จะแบบไหนก็แล้วแต่ ภาพมันจะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะเพราะมันมืดตอนเช้านะ <laughs> อ่ะมั่วจริงนะมั่วจริง มั่วเป็นรูปร่างได้นะ เออ อ่าส่วนนี้จะเป็น นี่น่าจะเป็นในส่วนที่เป็น ที่แล้วแต่แต่เขาแล้วนะ คือมั่วได้ใจจริงๆนะ ยิงธนูยิงธนู เบลอร์ภาพ ความสว่างของภาพหรือแป๊บนึง จับให้มันได้ภาพมันเบลอหน่อยไหนปึ๊บ การออกแบบนะ เดี๋ยววาดนี้ให้เสร็จก่อน <laughs> เออ เราจะมาทำเป็นส่วนคลิปเป็นคลิปสั้นด้วยนะ เออ อันนี้ก็จะจับ ตรงไหนเดียว ลองจับธนูใช่ไหม เออจับธนูไปยิงใช่ไหม แล้วง้าง เห็นหรือเปล่า มั่วได้ใจยิงเลย ถือว่ายิงปืนแล้วยิงธนูแล้วกันนะ แรดมันรู้มันใช่หรือเปล่าแรดอะ <laughs> เออสัตว์ดึกดำบรรพ์แล้วกันนะ ก็เก็บเก็บเอาดึงความดึงความสามารถเรามาใช้อ่ะคือเอามาทำคอนเทนต์เพื่อนนะ อะไรที่เราสามารถที่จะ มาทำคอนเทนต์ได้ก็ทำเนาะ นี่ผมจะว่าเป็นไอ้โมเดลแล้วกันนะ ไม่ต้องมา อะไรมากนะ ส่วนจะมีข้อต่อของเขานั่นเพื่อนนะมันก็จะไม่มีอะไรมาก ฝึกบ่อยๆมันก็จะ เคยชินนะ อันนี้มันยังไงดีนะ ก็จะมีอยู่แค่นี้ปึ๊บ เจ็บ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  หุ่นหุ่นเป็นหุ่นผู้ชายใช่ไหม เออ เป็นหุ่นแล้วกันเราเป็นหุ่นแบบ ก็ไม่เน้นรายละเอียดอะไรมากนะหุ่นคนนะนะ หุ่นแบบตัวอะไรนะ เออ มันก็ต้องดูว่าสัดส่วนมันต้องได้ไหม เออ ข้างล่างล่างอีกแบบหนึ่งเวลาลงเส้นก็อีกแบบนึง <laughs> เออ อาจจะมีผิดเพี้ยนมันนิดหน่อยนะก็ไม่เป็นไร ลง เนี่ย กี่มัดก็ว่าไปกล้ามเนื้อ ใช้มือข้างหนึ่งถือมือโทรศัพท์เนาะ <laughs> เออ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เออ แต่ก็จะลงเราจะจะลงหมึกให้หมดเลยนะจะลงหมึกให้หมดเลยแล้วกัน ส่วนตัวนี้น่าจะไม่เข้านะไอ้ตู้เนี่ยผมจะไม่ลงเส้นแล้วกัน นี่เป็นการงานสเก็ตแล้วกันนะงานออกแบบงานอาร์ตแล้วกัน งานออกแบบงานอาร์ตแล้วกัน เห็นไหม เวลาวาดลงเส้นกับจริงๆเนี่ยมันไม่ มันไม่อันนี้กันนะ ก็ต้องดูว่าเราวาด ลงเส้นจริงๆก็ต้องดู เพราะจะเอามาทำคอนเทนต์ได้เพื่อนงานแล้วเรามีฝีมือด้านไหนเราก็มาทำคอนเทนต์ได้เลยนะ เออไม่ต้องไป ปิดกั้นความสามารถตัวเองอะ อะไรที่เราสามารถที่จะ ทำมันได้ครับเป็นคอนเทนต์ได้ก็ทำเลย คอนเทนต์ก็มีหลายๆหมวดหมู่นะ คอนเทนต์ความรู้คอนเทนต์ความบันเทิง แล้วแต่เราถนัดแล้วแต่เราชอบเลย แล้วแต่จะเอาเรามาทำคอนเทนต์แล้วกัน ผมก็จะเป็นศิลปะแล้วก็มาทำคอนเทนต์แล้วกันเนาะ ตามที่ผมมีแล้วกันเนาะ ในส่วนของความรู้เกี่ยวกับสร้างรายได้คลิปเดียวก็จะมีเป็นระยะระยะนะ เอ่อเมื่อก็เปิดการสร้างรายได้แล้วยังไงยังไงต่อเนาะ คลิปเก่าเลยก็จะวนมาเพราะนั้นถ้าเมื่อเราคลิปเก่าอ่ะจะคิดว่ามันจะหายไปนะคลิปเก่าเมื่อเขาดันคลิปเราเมื่อไหร่แล้วมันจะมาที่หลังเพื่อน ตอนนี้จะมีสมมติตรงนี้อยู่ต่อไปมันจะมาที่หลังคลิปเก่าพวกเนี้ย อ่าแต่ก็จะให้ดูภาพรวมเหมือนกันนะที่ผมวาด <laughs> วาดสเก็ตมีรูปอะไรมั่งนะ มีรูปอะไรมั่งนะดูแล้วกันนะ เดี๋ยวปิดไอ้ ปากกานี่ก่อน ตีห้าครึ่งมาวาดลงทำคอนเทนต์นะอันนี้อันนี้อันนี้ออกแบบไปแล้ว นี่ไม่มีอะไร นี่ออกแบบไม่คืนร่างเล่นๆนะ อันนี้ก็มาลงปากกาลงหมึก อันนี้ไม่เข้ากันนะ ผมเลยไม่วาดเว้นไปก่อน นี่ไม่มีอะไร นี่ไม่มีอะไร นี่เท่าไหร่ <laughs> มอไซค์ อันนี้ก็ออกแบบลงสีสีดินสอนะ สีดินสอ แล้วก็มาดูภาพที่วาด ที่วาดไปแล้วนะ อันนี้วาด ไลฟ์สดไปแล้วอันนี้ ออกแบบ สัตว์สิ่งของเพื่อนนะมีเป็นพวกสัตว์สิ่งของแหละนะ วาดไลฟ์สไตล์อะไรนะ มุมใกล้มุมไกลอะไรนะ ก็ออกแบบไป อันนี้ก็ผมก็มาวาดเป็นตัวละครนะนะ เออเล่าเรื่องตัวละคร ที่รักฉันมีบางอย่างที่จะสารภาพกับเธอว่าเออ ฉัน ฉันเคยมีกิ๊กอะเห็นไหมผมก็เล่านิทานอย่างนี้ใช่ไหม โถพี่นึกว่าเรื่องใหญ่รายการ ไม่เป็นไรหรอก ฉันน่ะ ก็อืมนะก็ดูลูกของของของพี่สิหน้าตาเหมือนพี่ซะที่ไหนล่ะเห็นไหม ไหนบอก <laughs> ใช่แล้วฉันนี่แหละเป็นพ่อเด็กสองคนนี้เออลุงข้างบ้านนี่แหละนะเออเจ้าไม่รู้ปิดบังมานานแล้วเห็นไหมก็เล่าไปนิทานไป เธอว่าอะไรนะที่รัก เธอว่าอะไรนะฮะ ไม่เป็นไรพี่หลับให้สบายเหอะไม่ต้องห่วงลูกฉันหรอกไม่ต้องห่วงลูกเราสองคนหรอกนะฉันจะดูแลเองไม่ต้องห่วงหรอกนะ ในตัวนี้ก็บอกว่า เอ๊ะ เขา มีอะไรกันเนี่ย <laughs> คนละเรื่องนะคนละเรื่องนะอันนี้บอกอย่าขยับนะ อย่าขยับอย่าเข้ามานะ ถ้าเข้ามาระวังให้ดีฉันมีปืนนะอะไรเงี้ย อย่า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 ทำอะไรฉันเลยฉันฉันมาดีแน่วางเหอะอันตรายวางเหอะอันตรายนะ วางเหอะอันตราย มันต้องชักมาก็ได้ปืนนะนะอันตรายเนาะฉันมาดีฉันมาดี ใครจะมาดีไม่ดีไม่รู้อะฉันมีกระบองแล้วกันนะถ้ามาหน้าดูเลยเชียว <laughs> อะไรประมาณนี้นะแล้วก็เพิ่มตัวละครได้เพื่อนนะอะไรเงี้ยนะ บอก เจนนี่อย่าอย่าอย่าเข้าไปห้ามเขาล่ะโอ้ย เรื่องอะไรฉันจะห้ามอย่าแค่มองดูเฉยฉันไม่ห้ามหรอกจ้า <laughs> ฉันจะไปเอาอะไรรอดได้แค่แค่แค่นี้ฉันก็ไม่รอดแล้วนะนะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พากเป็นคอนเทนต์อะไรเราได้นี่ก็ล่างๆไม่ได้ลงหมึก อันนี้เป็นเป็นช่อง comic อย่างเงี้ยนะวาดเป็น comic ก็ได้นะเพื่อนนะวาดเป็น comic นี่ก็ออกแบบ ตัวละคร เห็นไหม อืม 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 นี่ก็ออกแบบรถ นะ อันนี้วาดไม่วานนี่ก็ จับมือถือวาดด้วยมันก็ไม่ไม่ค่อยถนัดไงก็เลย เออแขวนไว้ตะไอ้ตะกรงนกนะแล้วก็มาวาดตัวเนี้ยไม่วานวาดวาดตัวนี้เสร็จพอดี แบบวาด ใช้มือกาใช้ปากกา กับดินสออย่างเดียวสองอย่างนะเพื่อนนะ เราใช้ดินสอไปสกรีนแล้วกันสกรีนมันเหมือนขาวดำนะเออ เออนี่เราก็มาสร้างคอนเทนต์ได้เพื่อนนะเอางานศิลปะมาสร้างคอนเทนต์ได้นะผมก็จะเอางานศิลปะมาสร้างคอนเทนต์นั่นแหละ เป็นไงล่ะ พอดูได้ไหมเพื่อน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กันนะคอมเมนต์ให้หน่อยให้หน่อยแล้วกันถ้าชอบแบบนี้ผมจะทำเรื่อยๆนะคอนเทนต์แบบนี้นะ <laughs> คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนกันเพื่อนๆนะผมจะลงคลิปซาคลิปยาวแล้วก็ทำช็อตเป็นคลิปสั้นต่อโอเคครับเพื่อนๆสวัสดีครับ